สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานออก หก เจ็ด เก้า สี่ แปด นะครับ หก เจ็ด เก้า สี่ แปด เมื่อวานสามฮานอยเด่นไม่มาเลยนะครับ ยังไงวันนี้ท่านใดตามเบาๆครับ หรือลองรับชมรับฟังและลองตัดสินใจดูนะครับ สำหรับฮานอยปกติวันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ เก้า ครับเด่นสุด เก้า รอง หก ครับ ชอบ เก้า เล่น เก้า ชอบ หก เล่น หก ครับ แม่ขอ หก เก้า เก้า หก มาแล้วกันนะครับ เนาะ หก เก้า เม็ดเดียวเสียวมากครับ สี่ เก้า หก เก้า แปด เก้า ครับ หากกรณีมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ด้วยนะครับ สี่ เก้า หก เก้า แปด เก้า สี่ หก เจ็ด หก แปด หก ครับ สี่ หก เจ็ด หก แปด หก นะครับ มัดสี่เข้าไปครับ สี่ สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ หก เก้า สี่ แปด เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หก สี่ เจ็ด หก แล้วก็ สี่ แปด หก นะครับ สำหรับฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรู้ผลกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันที่ในคลิปต่อไปครับ